ปวดท้องในตอนนี้วะเนี่ย
ไรเดอร์อย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาใช้ห้องน้ำร้านฉันเข้าใจไหม
โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้องในตอนนี้วะเนี่ย ห้องน้ำอยู่ทางไหนเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยคุณครับ
คะ
ไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ
อ๋อ ห้องน้ำเหรอคะ ห้องน้ำอยู่ทางด้านในค่ะ ให้ฉันพาไปไหมคะ
ได้ครับขอบคุณครับ โอ๊ย
ด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ว่าแต่คุณเป็นผู้จัดการร้านเหรอครับ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็นพนักงานร้านนะคะ แล้วนี่คุณมารอรับออเดอร์เหรอ
ใช่ครับ
งั้นฉันไม่รบกวนคุณแล้วดีกว่าค่ะ เชิญคุณเข้าห้องน้ำตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวฉันไปตามออเดอร์ให้
ขอบคุณนะครับคุณ
บิวค่ะ
ขอบคุณบิวนะครับ
งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
หน่อยแน่ เป็นแค่ไรเดอร์ยังมาขอใช้ห้องน้ำฉันอีก ต้องเจอดี ไรเดอร์สกปรกแบบแกเนี่ยต้องเจอน้ำสกปรกสกปรกแบบนี้แหละถึงจะสะสม
นี่มันอะไรกันเนี่ย คุณทำอะไรคุณเอาน้ำมาสาดผมทำไม
ใครเสนอให้แกมาใช้ห้องน้ำร้านฉันล่ะไรเดอร์อย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาใช้ห้องน้ำร้านฉันเข้าใจไหม
นี่ ผมก็แค่มาขอใช้ห้องน้ำก็แค่นั้น คุณถึงกับต้องเอาน้ำซักผ้าถูพื้นเนี่ยมาสาดใส่ผมขนาดนี้เลยเหรอ
ก็แกเนี่ยมาเข้าห้องน้ำร้านฉันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไรเดอร์อย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาใช้ห้องน้ำร้านฉันเพราะว่าห้องน้ำร้านฉันเนี่ยมีไว้เฉพาะลูกค้าเท่านั้นไม่ใช่คนส่งอาหารต่ำๆแบบแก
ผมแค่มาขอใช้ห้องน้ำผมต้องขออนุญาตคุณด้วยเหรอ พูดจาอะไรเนี่ย ให้มันดีๆหน่อย ผมเป็นไรเดอร์ผมก็เป็นคนเหมือนคุณนั่นแหละ
แหม มาขอใช้ห้องน้ำเขาแล้วยังไม่สำเนียกตัวเองอีกนะ
ผมไม่ได้เข้ามาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต ผมขอแล้ว
แกขออนุญาตใครที่นี่ฉันใหญ่ที่สุด
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณใหญ่โตมาจากไหน แต่ผมขอพนักงานที่ชื่อบิวแล้ว
อ๋อ นางบิวใช่ไหม บิว มาคุยกับฉันหน่อย
คะคุณแอน อ้าว คุณ
นี่ เธอให้ไรเดอร์ชั้นต่ำเนี่ยมาเข้าห้องน้ำร้านฉันได้ยังไง
คือหนูเห็นว่าเขาถามทางไปห้องน้ำอะค่ะ หนูก็เลยบอกเขา คุณแอนตบบิวทำไมอะคะ
รางวัลสำหรับคนสารแหน่แบบแกไง ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าร้านอาหารร้านเราเนี่ยเป็นร้านหรูไม่ต้อนรับคนชั้นต่ำ
แต่ว่าเขาเป็นไรเดอร์ที่มารับอาหารร้านเรานะคะ
ก็ไรเดอร์ไงที่มันต่ำอ่ะ
นี่คุณ ผมเป็นไรเดอร์ แล้วมันต่ำยังไง
นี่ แกไม่รู้จริงๆหรอว่าอาชีพตัวแกเองเนี่ยมันต่ำยังไง <laughs> ฉันจะบอกให้นะอาชีพแกเนี่ยทั้งเหม็นทั้งดำเหงื่อก็ออกเยอะ แบบนี้เหรอไม่เรียกว่าต่ำ
คุณสูงส่งมากสินะ ถึงคิดจะด่าจะตบกับใครก็ได้อะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันเป็นผู้จัดการร้านนี้ และมันเนี่ยก็เป็นลูกจ้าง
แต่ที่คุณทำเนี่ยมันไม่เกินไปหน่อยหรอครับ
ฉันไม่ไล่มันออกเนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้ว
คุณแอนคะ บิวขอโทษนะคะบิวจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะคุณแอนอย่าไล่บิวออกเลยนะคะ
ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ช่วยจัดการไล่ไอ้ไรเดอร์ชั้นต่ำเนี่ยออกจากร้านฉันด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยเธอโดนไล่ออกแน่
ค่ะคุณแอน
เธอก็รู้ใช่ไหม ว่าถ้าเธอโดนไล่ออกเนี่ยเธอก็จะไม่มีเงินไปให้พ่อกับแม่เธอ
รับทราบค่ะ คุณคะ คุณค่ะ
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันชินแล้วอะแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณด้วยอะมันเป็นความผิดของฉันเอง ตัวคุณเปียกหมดเลยอะเป็นเพราะฉันแท้ๆ
ไม่หรอกครับ คุณทำถูกแล้ว การเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แต่ฉันทำคุณเปียกน้ำนะคะแล้วก็เหม็นด้วยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณไม่ต้องกังวลนะ
เออ ตอนที่ฉันไปดูออเดอร์ให้คุณอะค่ะฉันไม่เห็นได้รับออเดอร์ของคุณเลย
จริงๆแล้ว ผมไม่ใช่ไรเดอร์หรอกครับ
อ้าวแล้ว คุณเป็น
ช่างมันนะครับ ว่าแต่ คุณโดนแบบนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณแอนอะเขาเป็นคนขี้โมโห จะลูกจ้างลูกค้าก็โดนแบบนี้เหมือนกันหมดอะค่ะ ฉันเห็นใจคุณนะคะแต่ฉันขอให้คุณกลับไปก่อนนะ
ทำไมล่ะครับ คุณกลัวโดนไล่ออกเหรอครับ
ค่ะ ถ้าฉันโดนไล่ออกอะ ครอบครัวของฉันต้องได้รับผลกระทบจากตรงนี้แน่ๆ
จริงอย่างที่ท่านประธานบอกจริงด้วย ทำไมสาขานี้ ถึงมีผู้จัดการห่วยขนาดนี้นะ เรื่องงานคุณไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมช่วยจัดการให้ สวัสดีครับท่าน สาขาสามโคกมีปัญหาอย่างที่ท่านบอกจริงครับ คุณแอนใช้อำนาจในทางที่ผิดครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ผมว่า คุณกับผม ต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้บทเรียนของคุณแอนแล้วล่ะ
คุณจะทำอะไรอะคะ
นี่ ไอ้ไรเดอร์กระจอกนี่แกยังไม่ออกไปอีกเหรอเนี่ยแกเข้ามาทำไมเนี่ยออกไป
คุณไม่มีสิทธิ์ไล่ผม เพราะคุณไม่ใช่ผู้จัดการที่นี่อีกต่อไปแล้ว
นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยพูดบ้าอะไรของแกไม่เห็นเข้าใจเลย
ท่านประธานคงยังไม่ได้โทรบอกคุณสินะครับ ว่าวันนี้จะมีคนตรวจสอบมาจากสาขาใหญ่
โทรบอกฉันแล้ว แล้วฉันเนี่ยก็กำลังรอคนตรวจสอบจากสาขาใหญ่มาอยู่ไง
ดี ถ้าคุณรู้อยู่แล้ว แล้วทำไมคุณถึงไล่ผมออกจากร้านล่ะครับ
ไม่น่าถามเนาะก็แกเป็นแค่ไรเดอร์เป็นคนส่งอาหารถ้าเกิดว่าผู้ตรวจสอบมาตรฐานมาเห็นเข้าเนี่ยเขาจะคิดยังไงฮะ เธอมาก็ดีแล้ว ช่วยเอาไอ้ไรเดอร์ชั้นต่ำเนี่ยออกไปจากร้านหน่อย ฉันเห็นแล้วเบื่อขี้หน้า
คุณแอนคะ เขาออกไปไม่ได้หรอกค่ะ เขาไม่ใช่ไรเดอร์ค่ะคุณแอน
ไม่เป็นไรครับ ผมพูดเอง ผมนี่แหละครับ คนตรวจสอบมาตรฐานจากสาขาใหญ่ ที่ท่านประธานส่งมาเพื่อตรวจสอบร้านของคุณ
ไม่จริงอ่ะนี่ ไอ้ไรเดอร์ชั้นต่ำแกฝันไปหรือเปล่าฮะจะมาเป็นผู้ตรวจสอบมาตรฐานจากสาขาใหญ่เนี่ยกลับไปส่งอาหารเหมือนเดิมไป
ผมตั้งใจปลอมตัวมาเพื่อมาตรวจสอบร้านของคุณเองนะครับ
คุณแอนคะ หนูว่าคุณแอนใจเย็นก่อนนะคะ หนูกลัวว่า
นี่ แกอย่ามาแสเรื่องของฉันนะ ตอนแรกเนี่ยฉันว่าจะไม่ไล่แกออกแล้วแต่แกเนี่ยมันสารแหน่เกินไปฉันไล่แกออกพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงาน
คุณแอน
คุณไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีอำนาจในการไล่คุณออกแล้ว
แหมแหมแหม ทำเป็นรู้ดีจังเลยนะเพราะคนตรวจสอบถ้าแกเป็นจริงๆเนี่ยฉันจะกราบขอโทษแกทั้งคู่เลย ท่านประธานโทรมา สวัสดีค่ะท่านประธาน ฮะ ไล่ออกท่านประธานคะจะไล่ฉันออกไม่ได้นะคะฮัลโหลท่านประธานท่านประธานคะ
ทีนี้ ผมคงต้องเชิญคุณออกจากร้านด้วยนะครับคุณแอน เดี๋ยวกันครับ ผมว่าคุณลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ลืมอะไร
ก็ลืมกราบขอโทษเราสองคนนี้ครับ
คุณแอนไม่อยู่แบบนี้เราใครจะดูแลร้านนะคะ
ผมคุยกับท่านประธานแล้วครับ ว่าจะให้คุณดูแลร้านแทนคุณแอนไปก่อน ในระหว่างที่เรากำลังหาผู้จัดการคนใหม่ แล้วผมก็บอกให้ท่านประธานพิจารณาเลื่อนเงินเดือนให้คุณด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณเป็นคนดีครับแถมไม่รังเกียจอาชีพอื่นอีก คนแบบคุณเนี่ย สมควรได้รับอะไรดีแล้วครับ